รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัททิพย์เคเบิลทีวีจำกัด ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร เสนอรายการ โทรทัศน์วัฒนธรรม
ท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับวันนี้เรามาอยู่กับวัดโบราณเก่าแก่ในอุทยานประวัติศาสตร์นครชุม ชื่อว่าวัดหนองพิกุล ซึ่งเป็นรายการพิเศษวันนี้เราได้นำนักเรียนชั้นม สี่ ประมาณเกือบสองร้อยคนจากเรียนคลองลานวิทยามาชมที่นี่ด้วยครับเป็นไงบ้างน้องปอแต่เช้ามา
ก็เด็กๆน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ ไม่เสียชื่อโรงเรียนเลย
เหรอ
<laughs> ค่ะ
<laughs>
เอ่อก็วันนี้เราพาน้องๆมาแตกต่างจากที่อื่น
ครับ
มาที่วัดหนองพิกุลนะคะอาจารย์
เป็นไงบ้างหนูหนูเคยรู้จักวัดหนองพิกุลมาไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยมาก่อนเลยนะ
อาจจะเคยศึกษามาคือเท่าที่รู้จักก็คือรู้ในเรื่องของพระเครื่องอะค่ะอาจารย์
ครับผมว่ามีชื่อเสียงมากนะครับวันนี้วัดหนองพิกุลจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวปอ ครูแล้วก็คุณจันทาจะพาเด็กๆมาชมวัดหนองพิกุลในวันนี้นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวติดตามชมเลยครับว่าวัดหนองพิกุลของเราสำคัญอย่างไรครับ
ค่ะ
เมืองนครชุมเป็นเมืองโบราณนับพันปี ตั้งอยู่ตรงกันข้ามเมืองกำแพงเพชร เป็นเมืองที่เคยเจริญรุ่งเรืองมาก่อนกำแพงเพชรและชากังราว มีโบราณสถานจำนวนมากในเมืองนครชุม โบราณสถานแต่ละแห่งล้วนโอฬารและพิสดารทั้งสิ้น ตรงกันข้ามกับสถานีขนส่งกำแพงเพชร ตำบลนครชุม บริเวณตลาดนัดวันอาทิตย์ ทางเข้าวัดหนองพิกุล มีวัดในบริเวณนี้หลายวัด อาทิ วัดซุ้มกอ วัดเจดีย์กลางทุ่ง วัดหนองลังกา วัดหนองยายช่วย และวัดหม่องกาเล และวัดที่งดงามและแปลกที่สุดคือวัดหนองพิกุล
ถามว่าวัดพิกุลเนี่ยสำคัญอย่างไรนะครับก็เชื่อว่านางพิกุลที่อยู่บ้านเศรษฐีทุ่งเศรษฐีนะเป็นคนมาสร้างและเป็นวัดที่สวยที่สุดในกำแพงเพชร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่วัดบริเวณนี้จะมีคูน้ำล้อมรอบ เราเรียกอุทกสีมาอุทกสีมาแปลว่า เอาน้ำเป็นใบสีมาไม่ใช่เป็นใบเสมาที่เราเห็นทั่วไปนะใช้น้ำเป็นใบเสมา แล้วจะโดยรอบเลยนะฮะ เขาขุดพระเนี่ยนะฮะเขาก็จะซอนเข้าไปในนี้นะครับนี่ยังมารอยขุดใหม่นะฮะรอยขุดใหม่เข้าไปในนี้เสร็จแล้ว ก็จะเจอบริเวณนี้จะเป็นพระพุทธรูป พุทธรูปนี่จะมีตั้งแต่หน้าตักสามนิ้วจนถึงสิบสองนิ้วนะ มีหลายร้อยองค์ เมื่อสมัยก่อนเมื่อเขาเจอพุทธรูปเนี่ย เขาจะเอาเฉพาะพระพุทธรูปแต่พระนางพญาที่นี่เจอนางพญามากที่สุด ชื่อนางพญาพิกุล นางพญาพิกุลที่ใครไปพิมพ์มาเมื่อกี้องค์สามเหลี่ยมนะ องค์สามเหลี่ยมนั่นแหละที่สวยๆเนี่ย เขาก็จะใส่ ใส่เข่ง แล้วไปสาดไว้ ที่เนี่ยบริเวณคูน้ำเนี่ยนะฮะสาดไม่เอา ไม่เอาเอาเฉพาะพระบูชา พระบูชาขายได้ แต่พระเครื่องสมัยนั้นขายไม่ได้ ก็เอาเฉพาะพระบูชาไปถ้าเป็นทองคำก็ไปหลอม คนไม่เข้าใจศิลปะเอาไปหลอมเอาทองคำออก แล้วเอาไปขาย นะฮะต่อมาเมื่อประมาณร้อยปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีค่ามากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆคนก็มาควานหาพระ ที่สาดทิ้งกัน เพราะนั้นเนี่ยบริเวณที่เรานั่งอยู่ก็ดีแล้วบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็จะมีพระเยอะมากถ้าถามว่านางพญาที่ไหนสวยที่สุด นางพญาที่วัดพิกุลนี่แหละครับสวยที่สุด สามเหลี่ยมงดงามมาก และบริเวณวัดพิกุลนี่ก็ยิ่งใหญ่มากที่สุดนะครับ เมื่อก่อนที่เขาจะทำตลาดนัดนั้นเขาจะถมถนนเข้ามาถึงตรงนี้แล้วก็ทำสูงมากนะครับเราก็ขอร้องว่าอย่าทำให้สูงถึงหน้าต่างวัดพิกุลเลย ก็หยุดลงแค่นั้น นะด้วยด้วยความอาจจะไม่เข้าใจเรื่องไงไม่ทราบนะครับก็ทำให้เขาเขาเข้าใจในบ้านเมืองนะตอนนี้วัดพิกุลก็อยู่ในสภาพอย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับร้าง ว่างเปล่าแล้วไม่มีใครมาท่องเที่ยว ถ้าไม่พามาจะรู้จักไหมที่นี่มีพระพิกุล ไม่ทราบเลยนะคนกำแพงจะไม่ทราบกัน เพราะฉะนั้นคนที่จะมุ่งไปที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรกันที่นี่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์นครชุม จะมีวัดที่นี่ประมาณสิบวัด วัดนี้เป็นวัดศูนย์กลางวัดที่อยู่ติดถนนนะชื่อวัดซุ้มกอ เห็นเจดีย์เล็กๆหรือเจดีย์ไหมที่หน้าศูนย์เลยนะนั่นวัดซุ้มกอเราเจอพระซุ้มกอเยอะที่สุดที่นั่นเราเลยเรียกว่าวัดซุ้มกอ เรามาเจอนางพิกุลพระนางที่สวยที่สุดที่นี่เลยชื่อว่าวัดพิกุลตรงนี้ แต่เรามองแล้วเราไม่เห็นต้นพิกุลสักต้นน่าจะเป็นนางพิกุลนะครับที่อยู่ที่นี่ อันนี้ก็เป็นความงดงามของของอุทยานประวัติศาสตร์นครชุมแห่งนี้ ก็เป็นส่วนมรดกโลกนะครับแต่ที่นี่ที่มันทรุดโทรมอย่างนี้เพราะว่าไม่ได้อยู่ในความดูแลของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร อยู่ในความดูแลของอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ไอ้นั้นเขาก็มาดูแลเราไม่รู้ถึงปีมาถางสองหนนี่โชคดีเนี่ยเพิ่งมาถางนี่ โชคดีของเราความจริงถ้าเรามีเวลาเราจะไปหนองลังกาแต่วันนี้เราไม่ไปแล้วนะฮะมาจบที่วัดพิกุล เดี๋ยววันนี้ เราก็จะทำรายการโทรทัศน์ของเรานะฮะเรื่องการพานักเรียนโรงเรียนคลองลานชั้นม สี่ มาเที่ยวชมโบราณสถานที่วัดพิกุลแห่งนี้ในอุทยานประวัติศาสตร์นครชุม นะครับ
วัดหนองพิกุลไม่มีเจดีย์ประธาน ด้านหลังพระวิหารกลับเป็นมณฑป ที่มีรูปทรงเทวาลัยในศาสนาพราหมณ์ แสดงถึงวัดหนองพิกุลเคยเป็นศาสนสถานของพราหมณ์มาก่อน เป็นที่ประดิษฐานเทวรูปเทพเจ้าในศาสนาพราหมณ์ แต่เมื่อศาสนาพราหมณ์เสื่อมลง หรือศาสนาพุทธมาประดิษฐานอย่างมั่นคง จึงเปลี่ยนจากศาสนาพราหมณ์มาเป็นพุทธ รอบๆบริเวณวัดหนองพิกุล มีอุทกสีมาเป็นขอบเขต ด้านหน้าเป็นวิหารขนาดใหญ่ มีพระประธานที่ชำรุดและได้ถูกโจรกรรมไปแล้ว โดยเฉพาะมณฑปงดงามมาก มีลวดลายปูนปั้นงดงาม มีเสาศิลาแลงที่เคยประดิษฐานเทวรูปอยู่ภายใน ก่อด้วยอิฐขนาดใหญ่รูปทรงงดงามนัก เล่ากันว่าผู้สร้างวัดหนองพิกุลคือนางพิกุล ธิดาเศรษฐีแห่งทุ่งเศรษฐีนี้ ซึ่งได้มาสร้างวัดแห่งนี้ในบริเวณทุ่งเศรษฐี และได้สร้างพระนางกำแพงไว้จำนวนมาก มีลักษณะงดงาม เป็นสัญลักษณ์ของวัดหนองพิกุลแห่งนี้
ครับตอนนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์จากโรงเรียนคลองลานวิทยานะครับท่านอาจารย์ชื่ออะไรครับผม
ครับผมอาจารย์ภัทรพลนนทภาครับเป็นหัวหน้าทีมหัวหน้าชุดที่มาในวันนี้นะครับอาจารย์ครับ
เป้าหมายครับเป้าหมายที่พามาครั้งนี้อาจารย์มีเป้าหมายอย่างไรบ้างครับ
ก็เพื่อที่จะนำเยาวชนรุ่นใหม่นะครับเข้ามาสืบสานนะครับวัฒนธรรมนะครับซึ่ง กลัวว่า ลูกศิษย์ลูกหาจะลืมเลือนนะครับก็ได้นำ เรียนอาจารย์
ครับ
สันติไว้แล้วนะครับก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับที่พวกเราได้มาดูนะครับได้มาเห็นสิ่งซึ่ง ไม่เคยเห็นเลยนะครับก็เพิ่งเห็นในวันนี้แหละครับอาจารย์ครับ
ครับผมทั้งที่อยู่กำแพงนานแล้วใช่ไหม
ครับผมมาเรียนปีสามห้าครับเคยผ่านมาครั้งหนึ่งแล้วครับ
<laughs> อ๋อยี่สิบปีแล้วนะ
ครับมาเรียนที่นี่ครับที่ราชภัฏ
ครับผม
กำแพงเพชรครับ
รู้สึกไงบ้างครับ เด็กๆเขามีความสุขไหม อาจารย์มองแล้วอาจารย์เห็นว่าเราควรจะอนุรักษ์กันอย่างไรบ้างครับ
ครับก็มีความรู้สึกยินดีนะครับดีใจนะครับที่ได้มาในวันนี้นักเรียนเขาก็ตื่นเต้นนะครับส่วนใหญ่ก็บอกจะไปเมืองเก่าเขาบอก
อ่า
นักเรียนเขาก็บอกลองเปลี่ยนที่ใหม่ไหมครับอาจารย์นะครับวันนี้ก็ได้มาลงตรงนี้นะครับ
ครับผม
ครับ ดีใจครับ
ตอนนี้เราอยู่กับเยาวชนจากโรงเรียนคลองลานวิทยานะครับนักเรียนชั้นม สี่ เป็นตัวแทนของทั้งหมดประมาณสองร้อยคนที่มาวันนี้ชื่ออะไรเอ่ยพระเอก
ชื่อนายธีรวัฒน์ศรีวันครับ
อยู่
อยู่เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับสามครับ โรงเรียนคลองลานวิทยา
ครับผม เราดูพระเครื่องเสร็จแล้วเรามาดูแหล่งพระเครื่องที่วัดพิกุลอย่างเนี้ยรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ที่ตอนแรกเราก็ไปศึกษาอยู่ที่ศูนย์นะครับ
ผ่านผ่านพระเครื่องนะครับ
ใช่ครับ แล้วเราก็มาดูสถานที่จริง
ครับ
ใช่ครับ แล้วตื่นเต้นมากเลยครับ
เด่นมาก งดงามไหมที่นี่
ก็งดงามครับ
ลองมองภาพอดีตที่ว่าว่า วัชรวัชรพลเนาะวัชรพร
ธีรวัฒน์ครับ ชื่อธีร
อ๋อชื่อคนละชื่อชื่อเหรอธีรวัฒน์ธีรวัฒน์มองว่า อดีตเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นยังไงที่วัดพิกุลแห่งนี้
ก็น่าจะสวยงามมากเลยนะครับ จากจากที่เราเห็นตรงนี้ก็สวยอยู่แล้ว แต่ในอดีตน่าจะสวยกว่านี้ครับ
ต้องนึกว่าตรงนี้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์นครชุมที่เราอยู่เมื่อเช้านี้เป็นเมืองนครชุมเราข้ามกำแพงเมืองมาแล้วตอนนี้อยู่นอกเมืองนะนี่ถือว่างดงามมากที่นี่นะครับคนไม่รู้จักกันนะครับ
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับเยาวชนบ้าง
ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ชาวจังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็คนที่อยู่ต่างจังหวัดครับ ว่าจังหวัดกำแพงเพชรของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากนะครับ ก็อยากเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวครับ
อ่าขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมาก
วัดหนองพิกุลจึงเป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมาที่แปลกจากทุกวัดในอรัญญิกนครชุม มีลักษณะเหมือนเป็นเทวาลัยมาก่อน เป็นโบราณสถานที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในเมืองนครชุม
ท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับตอนนี้ เรามาอยู่กับคุณจันทากุณันทคุณนะครับนักวิชาการวัฒนธรรม
ค่ะ
ของจังหวัดกำแพงเพชร
ค่ะ
เป็นไงบ้างพาเด็กมาชม
ค่ะวันนี้เราพานักเรียนจากโรงเรียนคลองลานวิทยาจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคนนะคะอาจารย์พามาเที่ยวในโบราณสถานในจังหวัดกำแพงเพชรสถานที่อย่างนี้ก็คือวัดหนองพิกุลน้องๆเขาสนใจมากเลยค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะก็ได้ขอฝากน้องๆเอาไว้นะคะอาจารย์ในเรื่องของการอนุรักษ์มรดกศิลปะวัฒนธรรมของเราอะค่ะอาจารย์นะ
อ่าครับเราก็ต้องสืบทอดคนหลายรุ่นนะฮะคนหลายรุ่นนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ ค่ะที่
มีรุ่นผมรุ่นใหญ่
ใช่ค่ะที่เราที่เรามานี่ก็เพราะเพื่อจุดประสงค์ที่ว่าอาจารย์หนึ่งรุ่นหนูหนึ่งรุ่น
อ่า อ่าอ่า อ่าแล้วน้องปอหนึ่งรุ่นแล้วก็เด็กๆนี่อีกรุ่นหนึ่ง
แล้วก็ เราค่ะแล้วก็ น้องๆน้องๆด้านหลังอีกหนึ่งรุ่นใช่ไหม
อย่างน้อยก็สี่รุ่นในการสืบทอดวัฒนธรรมตัวนี้ไว้เราจะไม่มีวันลืม
ค่ะ ค่ะ
เราตายไปแล้วก็จะมีคนทำแทนเรานะฮะตรงนั้นก็เรื่องสำคัญนะครับ
นะคะอาจารย์นะค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้รายการโทรทัศน์วัฒนธรรมต้องลาท่านไปก่อนแล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ